ว้าดอกนี้แหละ เบิ่งครับขาบักยาว <laughs> ไอเห็ดระโงกดงนะครับ ต้องเอาปอกขาเราพี่น้อง ขายาวขายาวเราเกิดเลิกน้ำนะครับ อันใดพอเอาได้ก็เอา อันใดเกิดเลิกลายก็บ่เอาดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ เน่า อืมแต่เสียดาย เห็ดเน่าครับ อืมเกิดแห้งๆพี่น้อง อืมมาพอยามนี่พอแต่ดอกบานเลยพี่น้อง ว่าเป็นอย่างนั้นครับยังเป็นดอกแข็งอยู่พี่ แข็งโป๊กเลยครับ บ่มีฝนกันดีกันนะครับดอกบานกัน บ่อ่อนบ่เหลว คันแมงบ่เจาะ ระโงกเหลืองบานครับ ระโงกเหลืองครับ โอ้ยหมู ดอกเดียวเลยพี่น้อง เก็บไปเติมกันนะครับ โอ้ยแล้วดอกบาน ดอกหนึ่ง มาครับพอเป็นหมู่บัดนี้พี่น้อง ระโงกเหลือง ทั้งจูมทั้งบานนะครับ ดอกตูมก่อนครับ ดอกบานพี่น้อง อืมบานดอกยางไงเลย ระโงกเหลืองบาน เราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง พ่อเห็นระโงกบานอีกแล้ว อืม แข็งปลูกเลยครับ เต็มโพนปวกเลย โอ้ปวกปวกมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง กัดเก็บน้ำครับครับปวกกันนี่ แต่ว่าดอกแข็งดีอยู่เห็นแล้วงอก ฟ้าเก็บฟ้าไปปวกหลายขนาด ดำจุ่มกุมอยู่ครับ เอ๊ะ อู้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  ปาดกัดเก็บไปตาในพี่น้อง โอ้หายแท้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆครับ กัดเก็บดีได้ไหมน้องปวกอ่ะ ตัวบักใหญ่นะครับ กัดเจ็บแฮง <laughs> ปวกตัวใหญ่โพด ปีเลือดออกเลยครับ จึงปวกกัด <laughs> ปวก หักซะ <laughs> ปวกยังกัดคักกัดแน่เลย ยังอีกอยู่เมื่อกี้ดอกครับ บ่กล้าเอาแห้งพี่น้อง ถือปวกกัดอีก มีทุกดอกมึง ปาดปวกนี่ บ่ดอกครับดอกนะ ให้ขนาดครับ ดอกนึงเอาได้ปะเนี่ย เบิดแล้วล่ะ ปวกกัดเลือดออกเลยครับ ระโงกบานบานใหญ่ครับ พออีกแล้วครับ อ๋อดอกบานเนี่ยพี่น้อง ดอกบาน ตัดขาออกนะครับแต่ว่าดอกแข็งขนาดพี่น้อง แข็ง ดอกจูมนะครับเบิ้ง จูมเตี้ยๆพี่น้อง ดอกบานอีกแล้วครับ ระโงกขาว บานครับ ดอกบัวงามเลยพี่น้อง อีกสองดอกครับ หมูบัวใหญ่ บักเหลี่ยมครับ <laughs> เคยกินวะ พายเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ มันมันนะครับมันมันเพียงทั่วนี่แหละ หอมแซ่บน้ำเนื้อ แต่มันกินได้น้อยโพด อืมมาพอเห็ดกอเถาพี่น้อง เถาบานครับ บ่เถาได้หรอ เป็นสีชมพูอยู่ เพีย อีกดอกหนึ่ง อืม อุ้มละดอกสองดอก เห็ดกอครับ กอหน้าแตกอีกแล้วพี่น้อง อืมมึงปวกปวกขึ้นกินหมดเลย เห็ดผึ้งแดงขึ้นล่าไปแล้วครับ เห็ดกอ ดอกแข็งๆเลยพี่น้อง ผึ้งแดง อืมขึ้นหลายแล้วครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กันนะครับ เป็นเห็ดไอ้กอกับเห็ดระโงกเหลือง แล้วก็เห็ดระโงกแดงพี่น้อง นี่ ถือว่าหมานอยู่นะครับ เกือบเต็มตาคือกัน แต่ว่าเป็นดอกบานจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่แต่ว่าเป็นดอกแข็งดีอยู่นะครับดอกย่างแข็งเลย นี่ละผลงานของเฮามื้อนี้มาอัปเดตโคกอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง นะครับ ไปคลิปนี้ไว้อย่างไรนะครับคลิปหน้าสิพาไปทั้งใด ทั้งใดตามตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ